สวัสดีทุกคนมาจัดให้ตามคำขอนะคะคอมเมนต์มาเยอะมากให้เอาล้อลงได้เลยวันนี้จัดไปใส่ของแล้วนะ 20.7 กิโลอ่ะกลิ้งเบาๆก่อน 1 แมตช์นะคะ อันนี้เบาไปเบามากไม่ไหวอันนี้ก็ยังเบานะคะ เดี๋ยวให้พี่ผู้ชายจัดล้อลงแล้วนะ ใช่โอ้โห จึงมาก สังเกตได้เลยนะคะ ว่าวัสดุตัวนี้จะยืดหยุ่นได้ดีมากเด้งเลย เด้งตามคลิปเลยนะคะ ตามที่สโลว์ให้ดูเลย ต่อด้วยมุมลงกระแทกแบบนี้โอ้ ถามจริงสนามบินจะโยนแบบนี้ไหม อันนี้ทีพาร์ทเนอร์โยนแบบว่าไม่ไหว บุบแบบนี้ก็สามารถคืนตัวได้นะคะเอาต่ออีกพี่ค้างเหนื่อยมากนะโอ้โหล้อลง อันนี้ล้อลงแบบน้องยุบเลยนะ เกือบยุบอะเกือบยุบ เดี๋ยวมีรอบที่ยุบ เดี๋ยวคอยดูอะเชิญทีมงานนะคะ เรียนเชิญมาเชียร์น้องแมสซี่นิดนึงไอ้หลุด ลงแบบโอ้โห ทั้งล้อทั้งมุม ไม่แตกอะลูกค้าวัสดุ PP 100%ยืดหยุ่นได้ดีทนมากอีกหนึ่งรอบปึ๊บ โอ้โหอ่ะ เห็นไหมล้อบุบแบบนี้ แต่ว่าไม่แตกนะคะล้อไม่แตกนะแล้วก็ดึงกลับมาคืนตัวได้ดีเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ Messi Series สินค้าของทางร้านเลย รับประกัน 1 ปีล้อคันชักด้ามจับตัวล็อกนะคะ อุ๊ย น้อง oh my god พังไหมพังไหมไม่พังค่ะ ไม่มีแตกเลยนะ แล้วก็จากคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์กันเข้ามาว่า กลัวปากกาเจาะซิป เจาะไม่ได้แน่นอนนะคะ รับประกันเลยเพราะว่าน้องเป็นซิปคู่กันการโจรกรรมนะคะ นั่งเรายุบไหมยุบค่ะ แต่ว่าสามารถคืนตัวได้ อันนี้ค้อนเนาะที่คอมเมนต์มาว่าให้เอาค้อนเหล็กทุบจัดไปค่ะ อันนี้ให้พี่ผู้ชายทุบด้วยนะแรงยิ่งกว่าผู้หญิงอีกเยอะเยอะเลย โอ้โหทุบล้อ ทุบล้อก็ไม่แตก วางกระแทก ทุบอีกคืนตัว โอ้โห ยิ่งกว่าเชียร์มวยอีกนะตอนเนี้ยเลิศมาก strong สุดนะคะ รุ่นนี้ต้องซื้อแล้วนะ ต้องซื้อแล้วเลิศซื้อแพงแต่ว่าใช้ได้คุ้มได้นานได้จริงนะคะ เห็นไหมยุบก็ยังคืนตัวได้